ดูม้าโยกไฟฟ้าออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้บอกตำหนิก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ จาก ที่กระแทกมานะครับ มันลอย นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มันแตกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ไม่มีที่เหยียบขานะครับ ไม่มีที่เหยียบขานะครับ ไปซื้อเหมือนคล้ายๆอานม้ามาใส่แทนได้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตำหนิอีกอย่างหนึ่งก็คือถุงลมนะครับ ถุงลมซ้ายขวาที่ว่ามันจะต้องสามารถพองได้ คือสายมันหลุดข้างในนะครับพ่อค้าเปิดดูแล้วแล้วก็เอาไปให้ช่างซ่อมเองแล้วกันนะครับ นอกนั้นก็คือใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็น ขึ้นลงปรับความสูงขึ้นลงได้นะครับ อันนี้เป็นโหมดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ นี้โหมดอัตโนมัติให้3โหมด อันนี้เป็นถุงลมนะครับ แต่ถุงลมมัน เนี่ยครับ เราเลือกถุงลมนะครับ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ ถุงลมแต่ว่าสายมันหลุดข้างในนะครับ ไปจัดการเอาเองนะครับ ส่วนตัวนี้ปรับขึ้นลง เดี๋ยวเราลองดู ผมลองปรับก่อน เนี่ยครับ อันนี้ปรับขึ้นลงนะครับ อันนี้ปรับขึ้นเดี๋ยวเราลองดูปรับขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น อันนี้เป็นโหมด อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราเลือก อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้ถุงลม นี่ครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ กดตัวนี้ก่อน แล้วก็เลือกโหมดอัตโนมัตินะครับ ปรับ ความเร็วในการโยกได้นะครับ เลือกเอาจะประมาณนี้นะครับ แล้วแต่โหมดเขา ลองดูโหมด2นะครับ โหมด2เราก็มันก็จะไล่ขึ้นจากเบาไปค่อยแหละครับ คือตามโหมดเขาอะครับ แต่เราสามารถปรับได้นะครับ นี่ก็เริ่มมาที่2ละ ลองปรับแรงๆดูนะครับ พอ เดี๋ยวนะ ตัวนี้พอเราปรับเองมันจะกลายเป็นแมนนวลแล้วนะครับ ก็คือเราแนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ มันก็จะโยกตามอัตโนมัติของเขานะครับ เดี๋ยวมันก็จะแรงค่อยๆแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีแบบเชิดหน้า เชิดหลังอะไรพวกนี้ครับ ตามโหมดของเขานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ ที่เหลือก็สภาพโอเคอยู่ครับ